สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับผม Facebook ด้วยนะครับ YouTube ด้วยนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่มาถ่ายรายการ beautymagic นะครับผมเป็นครั้งที่ 9 แล้วนะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำ Fraxel นะครับเหมือนเดิมนะครับ คือเป็นเลเซอร์ปลูกผิวใหม่นะครับ ซึ่งตามทำแต่ละครั้งนี้ก็จะทำให้ผิวเราตื้นขึ้นนะครับผมจากหน้าที่เคยเป็นหลุมลึกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มดูตื้นขึ้นนะครับ ก็อยู่ที่ คลินิกนะครับผมสยามเลเซอร์คลินิกครับผม ก็ยังไงก็ฝากติดตามรายการด้วยนะครับผมทุกวันอาทิตย์นะครับ รายการ Beauty Magic ซีซั่น3นะครับผม by slc นะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา 17:25 น.ทาง True ช่อง 10 ครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามดูนะครับว่าหลังจากทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมเราวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย